สวัสดีค่ะ ป้า Yuphin ค่ะ มาเก็บสายยางสายน้ำพุ่งค่ะ จะเอาไปใส่ที่อีกแปลงหนึ่งหยอดแล้วฝนไม่ตก ที่หยอดมุดไว้ค่ะ ฝนมันไม่ตกเนาะตกมามันก็ไม่มี ไม่เยอะก็เลยจะเอาสายน้ำพุ่งไปใส่ค่ะ วันนี้ก็เลยมาเก็บสายน้ำพุ่งค่ะ เพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจป้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ นกเยอะมากค่ะ ตอนเย็นเสียงนกเจี้ยวจ้าวเลยค่ะ ฟังเสียงนกก่อนนะ เสียงนกร้องจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กตอนเย็นเนาะ มีแต่เสียงนก เตรียมสูบน้ำพรุ่งนี้ค่ะ มาเก็บท่อเก็บใส่น้ำพุ่ง เตรียมไปสูบพรุ่งนี้ หยอดมุดไว้แล้วฝนมันตกไม่เยอะค่ะ ต้องเตรียมตอนเย็นกลางวันร้อนมาไม่ได้ค่ะ ต้องมาตอนเย็นๆเสียงนกธรรมชาติค่ะ แปลงนี้ใกล้จะออกดอกแล้ว ยังไม่ได้สูบน้ำเลยเนาะทำรุ่นแล้วก็น้ำแช่ตัวคราวแรกก็ไม่ได้สูบเลย เตรียมออกดอกแล้ว ไม่ใช่ของป้าหรอกค่ะ ของลุงค่ะบอกให้เอาน้ำมาลืมเอาน้ำมาเนี่ยอันนี้ถึงจะเป็นของป้าค่ะ ที่สูบน้ำใส่น้ำพุ่ง แต่ว่ายังไม่ได้สูบน้ำพอทำรุ่นแล้วก็ไม่ได้สูบน้ำที่ว่าทำรุ่นนั่นแหละค่ะ ยังไม่ได้สูบน้ำเลย ฝนตกมาใส่ครั้งหนึ่งแล้วนะได้หน่อยๆ สัญลักษณ์เถียงนาน้อยค่ะ สัญลักษณ์เถียงนาน้อย แต่ก่อนทำนาเนาะ ฟากนี้แต่ก่อนทำนา เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำนาละ เดี๋ยวป้าจะไปเก็บสายน้ำพุ่งแล้วค่ะ จะเดินมาตรงทางที่ว่าเป็นข้าวโพดของลูกค่ะ ที่ว่ากองสายน้ำพุ่งไว้ค่ะ สูบงวดแล้วก็คือเก็บมาไว้ข้างๆ ก็ไม่ได้ใส่กระสอบ เอากองกองไว้ค่ะ เอากองกองไว้อย่างนี้แหละ <laughs> ไม่ได้เก็บเลย ป้าก็จะเก็บใส่กระสอบค่ะ แล้วก็จะแบกไปที่รถเนาะ รถอีแต๊ก แปลงนี้แหละค่ะที่สูบนะ สายน้ำพุ่งนะ แต่สูบส่วนข้างเหนือ แต่ข้างนู้นทั้งที่มองเห็นนั่นลูกสูบแบบปล่อยร่องเลย เขาเห็นเขาไวก็เลยหยุดสายน้ำพุ่งก็ปล่อยร่องแบบเขาอีกค่ะ ก็เสร็จไปแล้วก็ยังไม่ได้สูบอีกเลยค่ะ ฝนมันมาตกใส่หน่อยก็พออยู่ได้
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาติดตามป้า มาให้กำลังใจป้านะคะ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจป้าด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ